สวัสดีครับทุกคน EP ที่ผ่านมานะครับผมได้อธิบายทุกท่านทราบเกี่ยวกับวิธีการติดคุกยังไงให้ได้กลับบ้านเร็ว ซึ่งเจ้าที่เรือนจำก็มีกฎหมายให้เครื่องมือของเราใช้ในการควบคุมผู้ต้องขังภายในเรือนจำให้อยู่ในกรอบระเบียบวินัย แล้วเขาก็จะได้รับประโยชน์ในการลดวันต้องโทษจำคุก ประโยชน์แรกก็คือการพักการลงโทษ ซึ่งอธิบายไปแล้วใน EP ที่ผ่านมา ทุกท่านสามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่ผู้ต้องขังจะได้รับเป็นประโยชน์ตอบแทนในกรณีที่เขาอยู่ในระเบียบวินัยของเรือนจำไม่สร้างความยุ่งยากในการควบคุมให้แก่เจ้าหน้าที่ ซึ่งก็คือเขาจะได้รับลดวันต้องโทษจำคุกนั่นเอง ก่อนจะไปว่ากันเรื่องของลดวันต้องโทษจำคุก ผมขออธิบายคำว่าประโยชน์ของผู้ต้องขังก่อน ให้ทุกท่านแยกแบบนี้นะครับว่าประโยชน์นั้นไม่ใช่สิทธิ์เนี่ยผู้ต้องขังมีสิทธิ์แบบไหนเจ้าที่จะต้องปฏิบัติตามนั้นถ้าไม่ปฏิบัติก็ถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เช่น ผู้ต้องขังมีสิทธิ์ที่จะได้รับประทานอาหารวันละ3มื้อ เจ้าที่ก็จะต้องจัดอาหารให้ผู้ต้องขังรับประทาน หรือมีสิทธิ์ในการเยี่ยมญาติหรือติดต่อกับบุคคลภายนอกตราบใดที่ผู้ต้องขังยังไม่กระทำความผิดวินัยในเรือนจำจนถูกตั้งกรรมการสอบ แล้วก็มีคำสั่งลงโทษให้งดเยี่ยมญาติผู้ต้องขังคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเยี่ยมญาตินั่นคือสิทธิ์ทีนี้สิทธินั้นต่างจากประโยชน์ตรงไหนครับประโยชน์เนี่ยเป็นประโยชน์ตอบแทนในกรณีที่ผู้ต้องขังเข้าเงื่อนไขเข้าหลักเกณฑ์ตามกรอบของกฎหมาย นั่นแสดงว่าผู้ต้องขังทุกคนอาจจะไม่ได้รับประโยชน์ทุกคนอยู่ที่คุณสมบัติของผู้ต้องขังและการประพฤติตัวด้วย ท่านจะเห็นว่าการพักการลงโทษหรือลดวันต้องโทษจำคุกเนี่ยหลักๆก็คือ 1. ตั้งใจศึกษาอบรมปรับปรุงพฤตินิสัยกลับตัวกลับใจเป็นคนดีช่วยประโยชน์แก่ทางราชการไม่กระทำผิดระเบียบวินัยจนถูกตั้งการสอบแล้วก็มีการลงโทษทางวินัยผู้ต้องขังคนนั้นก็จะได้รับประโยชน์ตอบแทนส่วนผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำแล้วมีความประพฤติไม่ดีดื้อด้านก็จะถูกลงโทษแล้วก็จะไม่ได้รับประโยชน์ที่ทางเรือนจำหรือเจ้าหน้าที่ใช้เป็นเครื่องมือในการปกครองผู้ต้องขังนั่นเองทีนี้เรามาพูดถึงการลดวันต้องโทษจำคุกลดวันต้องโทษจำคุกเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งที่ผู้ต้องขังได้รับในการตอบแทนที่ผู้ต้องขังรายนั้นประพฤติดีลดวันต้องโทษจำคุกมี2กรณีด้วยกันครับกรณีที่1คือลดวันต้องโทษจำคุกตามชั้นที่ผู้ต้องขังรายนั้นครองชั้นอยู่ส่วนกรณีที่2ก็คือลดวันต้องโทษจำคุกตามจำนวนวันที่ผู้ต้องขังออกไปทำงานบริการสังคมหรือทำงานสาธารณะภายนอกเรือนจำนั่นเองหลักเกณฑ์นะครับว่าผู้ต้องขังคนไหนจะได้รับการพิจารณาในการให้วันลดวันต้องโทษหลักเกณฑ์ที่ผู้ต้องขังคนนั้นจะได้รับก็คือ